แล้วถ้าสมมุติว่าคุณเป็นโรคซึมเศร้าจริงบางคนบอกว่าคุณแกล้งคุณเล่นละคร ถ้าคุณออกมาเถียงคอเป็นเอ็นว่าคุณเป็นจริง คุณป่วยนะคะคำว่าโรคซึมเศร้ามันคือโรคชนิดหนึ่งซึ่งมันเป็นคนที่เป็นคือผู้ป่วย ถ้าคุณเป็นผู้ป่วยเนี่ยไปรักษาค่ะอย่ามาร้องไห้ มีพวกด้อมส้มบางคนมาบอกว่าทำไมเป็นผู้แทนเป็นสสแล้วร้องไห้ไม่ได้เหรอ ก็มึงเป็นกันซะอย่างนี้ เป็นฝ่ายค้านนะเป็นได้ค่ะ แต่เนี่ยคุณไม่ได้มีอาการค้านเลยค่ะเป็นอาการแค้นแค้นที่ตัวเองไม่ได้เป็นรัฐบาล นะคะ มั่วหมดสิริกัญญาเนี่ยนะดิฉันบอกเลยค่ะว่าวันนี้เนี่ย แม้ว่าจะมีคนสรรเสริญว่าคุณเก่งคุณเป็นยอดหญิงโอ้โหคุณขึ้นมานี่อึ้งทั้งสภา พรรคเพื่อไทยนี่ตายหาเพราะผู้หญิงคนนี้ดิฉันบอกว่ามึงเอาอะไรดูวะ นะคะ วันนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าคนที่นั่ง กระทรวงการคลัง เป็นสิริกัญญาอะไรจะเกิดขึ้น ถูกไหมคะคุณโจมตีเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตว่า เป็นเอาหัวเป็นประกันเลยว่ายังไงคนไทยก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ดิจิทัลวอลเล็ตแม้แต่คนเดียวจำไว้นะคะ แล้วก็เคยพูดนะคะบอกว่าตัวเองเนี่ยจะโกนหัวบวชถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ก็จดเอาไว้ด้วยค่ะ แล้วถ้าถึงเวลามันไม่ได้เป็นแบบนั้น นะคะ แล้วคุณยังไม่โกนหัว แล้วคุณยังไม่ลาออกขอประทานโทษนะคะหมดราคาค่ะ ที่นี่คือประเทศประเทศหนึ่ง ที่เราต้องการคนมาบริหารไม่ได้ต้องการคนมาตีฝีปาก นะคะ ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือหมิวสลินพัฒน์ คนนี้เป็นสสเขตบ้านดิฉันเอง ตั้งแต่เลือกตั้งผ่านมายังไม่เคยเห็นหัวเลยค่ะไม่รู้ว่าไปเด้าลมอยู่ที่ไหน อยู่ๆดีๆขึ้นเข้าสภามานะคะมาพูดถึงเรื่องตัวเองเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็มาโชว์แผลที่กรีด คือดิฉันอยากจะพูดอย่างนี้นะคะว่าดิฉันไม่ได้เป็นคนโลกสวย สมัยก่อนเนี่ยไอ้พวกที่เอามีดกรีดแขนตัวเองในส่วนใหญ่เนี่ยนะก็เป็นพวกเมายาทั้งนั้นแหละค่ะคนสติดีๆที่ไหนเขาจะเอามีดไปกรีดแขนตัวเอง แล้วถ้าสมมุติว่าคุณเป็นโรคซึมเศร้าจริงบางคนบอกว่าคุณแกล้งคุณเล่นละคร ถ้าคุณออกมาเถียงคอเป็นเอ็นว่าคุณเป็นจริง คุณป่วยนะคะคำว่าโรคซึมเศร้ามันคือโรคชนิดหนึ่งซึ่งมันเป็นคนที่เป็นคือผู้ป่วย ถ้าคุณเป็นผู้ป่วยเนี่ยไปรักษาค่ะอย่ามาร้องไห้ มีพวกด้อมส้มบางคนมาบอกว่าทำไมเป็นผู้แทนเป็นสสแล้วร้องไห้ไม่ได้เหรอ ก็มึงเป็นกันซะอย่างนี้ แล้วมาร้องไห้หาพ่อมึงทำไมคะ ตัวมึงเองยังไม่มีปัญญาดูแลแล้วมึงจะมาดูแลประชาชนหรือแม้กระทั่งดูแลฐานเสียงของตัวมึงเองเนี่ยไปได้ยังไง ถ้าไม่สบายจริงนะคะต้องไปรักษาค่ะ คุณให้คนที่เขาเป็นปกติครบอาการสามสิบสองมาเป็นผู้แทนค่ะ คือพูดจริงๆเลยว่าคุณเล่นละครจนพลาด พลาดจนต้องเอามาขยี้เพราะอะไร พอคนบอกว่าคุณเล่นละครคุณบอกคุณเป็นจริงๆจริงถ้าคุณเป็นจริงๆเนี่ยนะฮะเอาหลักฐานมาดู ถ้าคุณป่วยจริงการเป็นโรคซึมเศร้ามันคือป่วยนะฮะมันคือคนป่วย คนป่วยจะมาเป็นผู้แทนประชาชนเนี่ยต้องไปรักษาก่อนค่ะไม่ได้กีดกัน แต่คุณแสดงออกมาอย่างนี้ดิฉันบอกว่าต้องหาหมอค่ะ นะคะไม่ใช่หาพ่อง การเข้าสภามาเนี่ยนะคะเพราะอะไรสสย่อมาจากอะไรฮะสสย่อมาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หมายความว่าคุณเป็นตัวแทนของประชาชน แล้วเสือกไม่มีปัญญาทำหาอะไรไปร้องไห้อยู่กลางสภาเนี่ย แล้วทีนี้ฉันบอกว่าสภามันเป็นที่ที่ให้คุณมาโอดครวญอะไรล่ะ นะคะถ้าเกิดว่าคุณจะอภิปรายอะไรคุณก็ตั้งหัวข้ออะไรมาพูดเลย แล้วถ้าเป็นโรคซึมซึมเศร้าจริงนะคะไม่ต้องมาร้องไห้ค่ะมึงไปรักษา แล้วการรักษาโรคซึมเศร้าเนี่ยจริงๆแล้วสามสิบบาทรักษาได้ สามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ยสามารถรักษาโรคซึมเศร้าหรือโรคจิตเวชได้ตั้งนานแล้วค่ะอีหมิวคะ วันนี้ต้องการที่จะมาชี้บอกว่ารัฐบาลไม่ดูแลผู้ป่วยซึมเศร้า จะฟ้องประชาชนว่างั้นเถอะ ฟ้องฟ้องแบบนี้ใช้ได้ที่ไหนคะ แล้วตัวเองมาร้องไห้ร้องห่มมาโชว์มีดแผลกรีดเอามีดกรีดเนี่ยสติสตังดีอยู่หรือเปล่า เวลาเข้าสภาเนี่ยฮะดราม่า แต่เวลาอยู่ข้างนอกเห็นเขาบอกว่าเด้งเด้าหน้าเด้าหลังอยู่นั่น คลิปก็มีให้เห็น นะคะตอนนั้นเนี่ยเป็นอะไร ตอนนั้นซึมเศร้าเหรอฮะ ตอนนั้นเป็นอะไรตกลงซึมเศร้าหรือเป็นไบโพล่า ดิฉันไม่ได้ว่าอะไรเลยนะคะถ้าพวกคุณเข้ามาแล้วทำงานน่ะ งานคุณคือแบบนี้เหรอ งานพวกคุณคือโจมตีรัฐบาลขัดขวางแม้กระทั่งนโยบายที่ประชาชนจะได้ประโยชน์ นะคะถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้แทนราษฎรจริง คุณเป็นเป็นตัวแทนของประชาชนจริงอะไรที่ประชาชนจะได้ประโยชน์คุณต้องไม่ขวางสิ นอกจากคุณจะขวางเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตแล้ว คุณยังขวางงบประมาณปีหกเจ็ด ทั้งๆที่จริงๆนี่คือปีหกเจ็ดแล้วรัฐบาลทำงานมาเกือบจะสี่เดือนโดยไม่ได้ใช้เงินงบประมาณแม้แต่บาทเดียวเพราะว่ามันยังไม่ออก ก็ไม่ใช่สสพวกคุณเหรอคะที่ออกมาพูดว่า ทำไมไม่ทำไมไม่งบประมาณไม่ออกมาสักทีทำไมไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่น นี่แสดงว่าไม่มีความรู้ทางการเมืองเลย หรือถ้ามีความรู้ทางการเมืองแล้วพูดอย่างนี้ก็หมายความว่าหวังผลอย่างเดียวคือต้องการที่จะโจมตีเขาหาเหตุผลอะไรอื่นไม่ได้ มองไม่ออกเลยว่าที่พูดอย่างนี้หวังดีกับประเทศแล้วก็หวังดีกับประชาชนตรงไหน การที่มันมีการที่มันมีการออกนะคะเรื่องของงบประมาณล่าช้าก็เนื่องจากเราจัดตั้งรัฐบาลกันช้า ช้าเพราะใครก็มึงมัวแต่แห่ไปแห่มา มัวแต่ไปติดต่อคนนั้นไปดีลคนนี้ไอ้นั่นก็ไม่เอาไอ้นี่ก็ไม่เอา นะคะการจัดตั้งรัฐบาลมันล่าช้าจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยตัวเองเนี่ยยื้อไว้ไม่ไหวก็ต้องโยนไม้ต่อให้เพื่อไทย นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกคุณทำในวันนี้นะคะมันคือทำตัวเอง แล้วค่อยๆเปลื้องผ้าออกมาให้คนเห็นว่าคุณพวกคุณมันปลอม ถ้าคุณคิดว่าดิจิตอลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาทจะทำให้ประเทศชาติชิบหาย นโยบายของคุณเนี่ยนะมีประเทศชาติได้กำไรอะไรตรงไหน การแจก สามพัน บาทให้กับผู้สูงอายุ ใครๆก็ชอบทั้งนั้นแหละค่ะแต่ช่วยบอกด้วยว่าจะเอาเงินมาจากไหน และเงินที่พวกคุณเคยอธิบายว่ามันจะเอามาจากไหนนั้นมันก็เป็นไปไม่ได้ อย่าลืมนะคะว่าดิจิทัลวอลเล็ตนั้นเขาแจกตูมครั้งเดียวแล้วให้ประชาชนไปกระตุ้นได้กลับมาในรูปของภาษีเพราะคนมันเอาไปใช้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะนโยบายของพวกคุณเนี่ยนะคะฟังดูดีฉันก็ยังอยากได้เลยแต่ถามว่าคุณจะทำได้ยังไงเพราะ สามพัน บาทคุณต้องจ่ายทุกปีนะคะไม่จ่ายทุกเดือนนะคะไม่ได้จ่ายทุกปี แล้วจำนวนของผู้สูงอายุเนี่ยนะคะมันก็เพิ่มมากขึ้นเราเข้าสู่สังคมสูงวัย ถ้าคุณแจกได้ไม่มีใครว่าค่ะ สมัยหน้าแลนสไลด์แน่นอนแต่ถามว่าเอาเงินจากไหน มันก็ต้องเป็นงบประมาณเหมือนกัน แล้วทำไมเวลาเพื่อไทยเขาจะทำในเมื่อเขาได้เป็นรัฐบาล เขาจะทำเขาก็ต้องใช้งบประมาณทำไมคุณขวางล่ะ นะคะ คุณเข้ามาในสภาเนี่ยคุณพูดวนลูปไปยังจำข้าว ดิฉันก็เลยบอกว่าพรรคไหนหรือใครก็ตามหน้าไหนที่มาบอกว่าเฮ้ยก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยมันคือพวกเดียวกันมันสามารถทำงานด้วยกันได้กูฟังจำนำข้าวครั้งเดียวกูบอกเลยค่ะว่าไปไกลๆส้นตีน ไม่มีทางละ ถ้าคุณยังคงพูดวนลูปไปถึงจำนำข้าวบอกว่าจะต้องมีการซุกนะเอาเงินส่วนนี้ไปใช้หนี้จำนำข้าวแล้วมีใครบอกว่าไม่ล่ะ มันก็ต้องใช้อยู่แล้วค่ะก็เหมือนกับวันนี้ดิฉันบอกว่าถ้าสมมติว่าคุณเข้ามาเป็นรัฐบาล คุณก็ต้องทำเหมือนกันแต่ว่าคุณจะมีปัญญาไหมล่ะคุณมีวิธีการจะหาเงินไหมล่ะ นะคะดิฉันเคยพูดแล้วไอ้คำที่มาบอกว่าเพื่อไทยในที่สุดจะต้องสูญพันธุ์เพราะตระบัดสัตย์กับคุณเนี่ย โอ้โหประเทศชาตินี้มันเดิมพันโดยการที่ถ้าตัวคุณไม่ได้เป็นรัฐบาล ถ้าพวกตัวเองไม่ได้เป็นนายก ประเทศนี้มันไม่มีทางที่จะเดินไปไหนได้ทุกอย่างมันต้องชิบหายหมดต้องรวมศูนย์อยู่ที่กูนี่สุดท้ายเพื่อไทยเขาทำให้ดูนะว่าไม่ต้องมีการจับมืออะไรกันเลยเขามาของเขาโดดๆเป็นรัฐมนตรีเป็นนายก แล้วก็มาตะโกนใส่เขาว่านายกส้มหล่นส้มพ่อมึงสิคะหล่นตรงไหนโหวตนายกเศรษฐาส้มกลีบเดียวก็ไม่ได้ให้เขาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงให้เขาแม้แต่เสียงเดียวในขณะที่ตอนที่เขาเนี่ยนะคะร่วมกัน จับมือกันนะคะเป็นเป็นเป็นเขาเรียกอะไรนะโอ้โหเป็นข้าวต้มมัดซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างอย่างเงี้ย ก็เป็นลูกไล่ให้มันทุกวัน มันจะโหวตอะไรให้มันไปเลยร้อยสี่สิบเอ็ดจนเหลือทนค่ะ นะ จะเข้ามาทำงานการเมือง นะดิฉันบอกว่าจะดูแลประชาชนได้ไงมึงดูแลตัวเองไม่ได้เลย มึงจะควบคุมอารมณ์ตัวเองเวลาที่อยู่ในสภาไม่ได้เลย คือแต่ละคนเนี่ยนะเป็นความหวังของคนรุ่นใหม่ นะแล้วก็เป็นความหวังความหวังเป็นอนาคตของประเทศ พูดง่ายๆว่าจะมาเปลี่ยนแปลงประเทศถามว่าเอาอะไรเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนสันดานตัวเองให้ได้ก่อนค่ะ นะแล้วก็อย่ามาพูดทำนองแบบว่าโอ้โห เนี่ย นะเดี๋ยวอีกหน่อยก็ต้องมาทำงานด้วยกัน บางคนถึงขนาดพูดว่า ความหวังของประชาชนคืออยากเห็นก้าวไกลและก็เพื่อไทยเนี่ยนะจับมือกันเป็นรัฐบาลจ้ากูก็หวัง แต่ต้องไม่มีคนพวกนี้ จำหน้าไว้นะคะใครที่ออกมาด้อยค่าหรือด่าเพื่อไทยหรือแม้กระทั่งด่าอุ้งอิงด่าคุณเศรษฐาเนี่ย มันร่วมงานกันไม่ได้ละค่ะ